สวัสดีครับผม สามโมงเช้า เก้านาฬิกาจักนิดจักหน่อย มื้อนี้หยุดการหยุดงานครับพี่น้อง ถือโอกาสพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไฮ่นาครับ ในช่วงนี้ ว่าไฮ่นานี่ข้าวน้ำท่ามปลามันเป็นจั่งใดแหน่ พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งครับ ตอนนี้ ป๊าด โอ้ เสียดายแท้ <laughs> ป๊าด พี่น้อง หมากเล็บเหยี่ยว คือหมากเล็บแมวครับ เป็นที่เสียดายอีกอย่างหนึ่งคือ พู้นอยู่เทิงๆ ไปเกิดอยู่สูงแท้ มาขวิด ไปเกิดอยู่สูงก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง อู้ย น้ำก็ยังหลายอยู่ครับนานี่ ข้าวบักหลายเลย ข้าวล้มระเนระนาด พู้น นกมาหากินข้าว แตกเป็นฝูง อืม มีนกกระเจา มีนกเจา นกกระสา นกกระยาง จักนกหยังแหน่ เลาะเบิ่งนาลุงครับเนี่ย เพิ่นมาตัดหญ้านี่ หญ้าขึ้นตามไอ้เพิ่นเฮ็ดคูนาไว้ คูนานี่รถก็แล่นได้ครับ เอ่อ สร้างความสะดวกสบาย ในยามที่ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ เวลาขนข้าว เฮาก็แล่นในคูนี่เลย แล่นไปในทางนี้เลยครับเนี่ย โอ้ย น้ำก็ยังหลายอยู่ คูน้ำก็ยังหลายอยู่พี่น้อง น้ำบ่บกได้แถวนี้ สระก็ยังน้ำเต็มอยู่ อืม พาพี่น้องมาเบิ่งความเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติรังสรรค์ ป๊าด น้ำใสครับพี่น้อง น้ำใส แต่บ่เห็นโตปลาจักโตครับ คือสระนี่มันอยู่ต่ำ น้ำในนาในหยังมันก็ไหลลงมาครับ มันก็บ่เชิงว่าสิสะอาด เพราะว่ามันมีบรรดาพวกใบยูคอกใบยูคาหมู่นั้นนะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้น้ำเสียน้ำเน่าเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งท่งเบิ่งท่าไปจั่งซั้นล่ะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หลังจากที่หลายมื้อหลายเว็นพาพี่น้องเบิ่งแต่ป่ากล้วย สวัสดีไปยัง อ่า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนนะครับเด้อ ทั้งในและนอกประเทศ ที่เป็นแฟนคลับ ช่องไทยสีเกตชาแนล และเป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่หลายๆคน ตอนเช้าสิวุ่นวายแน่ครับ บ่วุ่นวายแต่ยามเช้าดอก วุ่นวายแต่มื้อวานพู้น หาโตเด็ด หาโตดี หาโตเด่น โดยเฉพาะบรรดาเหล่าพ่อๆแม่ๆเพิ่น ที่ไปอยู่บ้านอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ฮู้ว่าพ่อค้าลอตเตอรี่ แม่ค้าลอตเตอรี่นี่ โอ้ย ฮ้ายกว่าคนมางานบุญ ย่างสวนกันเป็นระเวิกระวึน โอ้ย หุ่นสุดลูกหูลูกตา นาเนี่ยบ่แม่นแต่ต้นยูคาเด้ครับ เลยต้นยูคาไปอีก นานี่สิเลยต้นยูคาไป เขาว่าไฮ่นาปลาข่อน ข่อนยากอยู่ดอกครับ พุ้นน้ำเบิ่ง <laughs> น้ำอยู่เคิ่งแข้งพุ้นเด้พี่น้อง ผมว่านี่ บ่ได้กินปลาข่อนง่ายดอก ข้าวก็สิแก่ก่อน นี่คือความเป็นธรรมชาติ ที่พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งความงามของธรรมชาติ หลายมื้อหลายเว็นก็สิพาเบิ่งแต่ธรรมชาติป่ากล้วย อุ้ย ตั๊กแตน ตั๊กแตนยวง เห็นตั๊กแตนบินนึกถึงสมัยก่อนแล้วพี่น้อง ไปหาเลี้ยงงัว เอ่อ เลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงควาย เอาใบไม้ เอาง่าไม้เฮ็ดตะพด กวดตั๊กแตน ไล่ตบตั๊กแตนนะครับ มันเป็นวิถีชีวิตเด็กน้อยชนบทคนหนึ่ง ที่อยู่ตามท้องไร่ปลายนา แต่กี้แต่ก่อนความเจริญมันยังบ่มา โทรศัพท์ยังบ่มี หม่องเล่นที่ม่วนที่สุดก็คือท้องไร่ปลายนาเนาะ ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พู้น อยู่ตาม อ่า ของนาอีกหมู่บ้านหนึ่งจั่งซี้ สมัยซุมื้อไปเลี้ยงบ่ได้แล้วครับ เนื่องจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่ทันใดก็ฉีดยา ฉีดยาหญ้าก็ตาย ควายเฮาไปเลี้ยงกะ เขาก็กักนาไผนามันคือจั่งซี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดอ้อมรั้วลวดหนามไว้ของนาไผนามัน บ่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับนี่ นาไผนามันได้ครับ ป๊าด ต้นข้าวสูงท่วมหัวผมพุ้น นี่ขนาดยืนอยู่ในคันแทนาเลยครับนี่ พี่ ต้นข้าวเพียงเอิก ถ้า ถ้าลงไปในไฮ่นาก็ท่วมหัวแล้วครับ ต้นข้าวสูงแฮง นี่ครับความเป็นธรรมชาติ โอ้ย พาพ่อ พาพี่น้องมาเบิ่ง โดนๆได้เลาะเทื่อนึงครับพี่น้อง โดนๆสิได้ออกเลาะเบิ่งธรรมชาติ ก็เลยถือโอกาส โอ๊ะ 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 โอ้ย อุ๊บ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม